บอดี้การ์ด สมาชิกในครอบครัว เพื่อนแท้ เพราะเขาคืออเมริกันอากิตะ คุณสมบัติและ signature ของอเมริกันอากิตะบ้านวันเดอร์แลนด์คือ มีโครงสร้างที่สวยงาม มีการเคลื่อนไหวที่มีพลัง สง่างาม อารมณ์ดี ไม่ขี้หงุดหงิด ไม่โกรธง่าย IQ และสติปัญญาดีเลิศ เหมาะสำหรับการนำมาเลี้ยงเพื่อเป็นบอดี้การ์ดประจำบ้าน เลี้ยงแล้วช่วยเสริมให้ผู้เลี้ยง ดูมีภาพลักษณ์ที่ดี น่าเกรงขาม เนื่องจากสุนัขพันธุ์นี้มีลักษณะเด่นคือรักความสะอาด สง่างาม เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเสริมบุคลิกให้ผู้บริหารหรือผู้มีฐานะทางสังคม รายละเอียดเพิ่มเติม กรุณาแอดไลน์หรือสแกน QR Code ค่ะ